Every time I need the Heimlich, throw that to the side.
โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผม KORNSUS นะครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กันที่ ไอ ดี Super Master แปดสิบเก้า ตัวร้ายของเซิร์ฟเวอร์ซาอุหรือว่าดีตัวร้ายของ KORNSUS นั่นเองนะครับผมทุกคนก็คือในวันนี้ วงการเกม LINE Rangers เขาเนี่ยได้ทำการอัปเกรด LINE Rangers เป็นซีซั่นเก้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนผมบอกเลยนะว่า patch นี้มีทีเด็ดเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นเรนเจอร์ตัวใหม่นะครับผมทุกคนหรือว่าเกียร์แปดดาวเนี่ยผมบอกเลยว่าจี๊ดจ๊าดทุกอย่างเลยเดี๋ยวผมเนี่ยจะมารีวิวให้ดูแต่ละอย่างเลยละกันนะเรนเจอร์ตัวแรกนะผมทุกคนมันเป็นเรนเจอร์ที่เป็นทีเด็ดเป็นอันดับต้นๆของในเดือนนี้เลยนะก็เป็นทางด้านบาวสิทธิ์จอมขมังเวทนะครับผมทุกคนก็คือความสามารถของมันเนี่ยเป็นการเพิ่มอัตราความแม่นยำทักษะถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เพิ่มอัตราการใช้ทักษะอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมทุกคนและยังเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่อีก หนึ่งร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือจะทำให้เรนเจอร์ทีมเราเนี่ยนะวิ่งไวขึ้นจ่าย skill ได้อย่างแม่นยำมากยิ่งขึ้น และก็ติด skill ง่ายมากขึ้นด้วยนะครับผมทุกคนและส่วนความสามารถต่อไปของเรนเจอร์ตัวนี้ ก็เป็นการยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูนะและยังโจมตีทำให้ศัตรูเนี่ยกระเด็นถอยหลังด้วยและยังสร้างความเสียหายถึง สามพันเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีลงในพื้นที่นะครับผมทุกคนบอกเลยนะว่าตัวนี้ทีเด็ดมากเดี๋ยวรอฟังให้จบนะผมทุกคน แล้วความสามารถต่อไปของมันนะเป็นการสร้างร่างโคลนนะในการที่เรากดเรียกเรนเจอร์ตัวนี้หนึ่งครั้งเนี่ยมีโอกาสที่เรนเจอร์ตัวนี้เนี่ยจะออกมาถึง สอง ตัวในการเรียกเพียงแค่ครั้งเดียวด้วยนะครับผมทุกคนและส่วนความสามารถเก้าดาวของเรนเจอร์ตัวนี้ ผมจะแนะนำให้เป็นเออขัดขวางการผลิตแร่ธาตุของศัตรูนี่ก็ดีเหมือนกัน หรือว่าจะเป็น last attack โจมตีครั้งสุดท้ายก็ดีเหมือนกันนะครับผมทุกคนแล้วส่วนความสามารถที่ผมคิดว่าน่าจะโกงที่สุดก็เป็นทางด้านต้านทักษะของเรนเจอร์ธาตุแสงนะผมทุกคนมีโอกาสทำให้การต้านทักษะของศัตรูธาตุแสงไม่มีผลเมื่อโจมตีนะก็คือ ถ้าเกิดเราได้ความสามารถนี้มาเนี่ยพวกบาวอดูบิสหรือว่าบาวมายากลเนี่ยอาจจะโดนเรนเจอร์ตัวนี้โจมตีอย่างเจ็บปวดได้เลยนะและส่วนระยะยืนของเรนเจอร์ตัวนี้เนี่ยบอกเลยโคตรโกงนะครับผมทุกคนคือยืนไกลมากถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ จุดนะเรนเจอร์ตัวนี้มันเหมือนเรนเจอร์ที่มาแทนเอ็ดเวิร์ดหนอนสเปรย์เลยนะผมทุกคนคือแม่งโหดโหดจัดโหดจ๋าแล้ว skill แม่งมี damage หนักด้วยนะผมทุกคน และส่วนเรนเจอร์ตัวต่อไปนะก็เป็นทางด้านมูลจระเข้ยักษ์นะครับผมทุกคนก็คือเรนเจอร์ตัวนี้มีความสามารถในการเพิ่มพลังเวทป้องกันในพื้นที่ สามหมื่น หน่วยโอ้โหเรนเจอร์ตัวไหนที่มีความสามารถแบบนี้นะผมจำเอาไว้เลยนะแม่งกากแทบจะทุกตัวเลยนะผมทุกคนและยังสะท้อนความเสียหายที่ได้รับถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะด้วยความเสียหายทางเวท ห้า วินะครับผมทุกคนและยังเปลี่ยนการโจมตีปกติเนี่ยเป็นการโจมตีพื้นที่นะ และความสามารถต่อไปของมันนะครับผมทุกคนก็เป็นการสร้างความเสียหายถึง สามพันเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีลงในพื้นที่และยังขัดขวางการฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องของศัตรูลงอีก ห้า วิและยังลดอัตราการลดทักษะของศัตรูลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับผมทุกคนและส่วนความสามารถ hyper ของเรนเจอร์ตัวนี้เป็นพีชีพขั้นสองนะถ้าเรนเจอร์ตัวนี้ถูกฆ่าตายในสนามรบเนี่ยเรามีโอกาสที่จะฆ่าเรนเจอร์ฝั่งตรงข้ามไม่ตายตามไปแบบไร้เงื่อนไขเลยนะครับผมทุกคนแบบไม่มีทางหลบหลีกได้แล้วความสามารถเก้าดาวของเรนเจอร์ตัวนี้เป็นทางด้านหยุดศัตรูออกปฏิบัติการชั่วคราวนะความสามารถนี้คนหากันให้ควักต่ำๆก็มี สี่ห้า แสนอ่าโอเค แต่ก็ไม่เป็นไรนะผมทุกคนคือเรนเจอร์ตัวนี้ผมมองว่าความสามารถพื้นมันไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะและส่วนความสามารถของเรนเจอร์ตัวต่อไปนะผมทุกคนก็เป็นทางด้านโคนี่สาวงามของหมู่บ้านนะเรนเจอร์ตัวนี้สามารถสร้างความเสียหายถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ อันนี้เป็น damage พิษนะครับผมทุกคนและยังลดโอกาสการเกิด critical ของศัตรูลงอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ลดเออลดความเสียหายการโจมตี critical ของศัตรูลงอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ Ranger ตัวนี้มันเหมือนว่าเกิดมาเพื่อการคีนะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูความสามารถต่อไปของมันเลยละกัน เพิ่มอัตราการหลบทักษะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอัตราการหลบหลีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่อีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ใช้ได้อยู่นะผมทุกคนความสามารถ buff ของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะจี๊ดจ๊าดอยู่พอสมควรนะก็คือจะทำให้ศัตรูเนี่ยนะโจมตีโดนเราได้ยากมากยิ่งขึ้นเลยก็จ่าย skill โดนเราได้ยากมากยิ่งขึ้นเหมือนกันนะผมทุกคนความสามารถ hyper ก็เป็นทางด้านพีชีพไม่ใช่ขั้นสองนะพีชีพธรรมดานะผมทุกคนก็คือแม่งจะติดยากกว่าแล้วก็มาสู่กันที่เกียร์แปดดาวเลยละกันนะครับผมทุกคนผมบอกเลยนะว่าเกียร์ชิ้นนี้โกงที่สุดในเกมณเวลานี้นะก็คือดาบของราชาจระเข้นะเพิ่มพลังโจมตีกาย สี่ร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะและยังให้อัตราโจมตีโดนแน่นอนของทักษะอีก ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยนะครับผมทุกคนแล้วก็ระยะเวลาในการสร้าง Ranger ใหม่เนี่ยลบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วส่วน option ของเกียร์แปดดาวเนี่ยผมจะแนะนำให้เป็นทางด้านลดระยะเวลาในการเรียก Ranger อีก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ น่าจะ work ที่สุดนะครับผมทุกคนแล้วส่วน skill ของเกียร์แปดดาวเนี่ยผมจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ยใส่ให้กับ Ranger ที่มีความสามารถในการใช้ skill มีพลังโจมตีลงในพื้นที่นะครับผมทุกคนมันถึงจะแสดงความสามารถขั้นสูงสุดของเกียร์แปดดาวชิ้นนี้ออกมาได้นะครับผมทุกคนอ่าแล้วส่วนเออดอกไม้ประดับของโคนี่สวยงามไอ้พวกเนี้ยไอ้พวกเกียร์เลี้ยวหนาเนี่ยผมมองว่ามันยังเฉยๆอยู่สำหรับผมนะอ่าเราก็ต้องไปรอดูกันที่เออเกียร์ของโคลาโบแต่ว่าที่ทีเด็ดที่สุดในเดือนนี้เลยที่ทุกคนไม่สามารถปฏิเสธได้เลยนะครับผมทุกคนก็คือ Ranger เอ็น เอฟ ที นะแม่งโคตรทีเด็ดนะคือมันเป็น Ranger ที่ผมเนี่ยแม่งอยากได้เป็นอันดับต้นๆของเกมนี้เลยนะครับผมทุกคนนะก็คือทางด้านศาสดาดาวินชีนะครับผมทุกคนโอ้ย Ranger ตัวนี้แม่งจี๊ดจ๊าดมากนะเดี๋ยวขอดูความสามารถให้ทุกคนได้ฟังแบบชัดๆนะยกเลิกทักษะอมตะของศัตรูสร้างความเสียหายถึง สองพันเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีลงในพื้นที่ทำให้ศัตรูชะงักเจ็ดวิทำให้ศัตรูหนึ่งเอ่อหนึ่งตัวได้รับผลลัพธ์ลำนำเย้ายวนเนาะ เฮ้ยมันไม่ก๊อปแล้วอ่ะ คือมันจะเสกให้ศัตรูเนี่ยการเออโจมตีพวกเดียวกันเองนะแต่ไม่โคตรอยากได้เลยว่ะดาวินชีร่างทองมันคือศาสดาของเกม LINE Rangers เลยนะศาสดาดาวินชีนะเพิ่มอัตราการหลบทักษะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟูพลังชีวิตในพื้นที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะผมทุกคนโอ้โหความสามารถแม่งสร้างร่างโคลน โคตรเด็ดอยากได้ว่ะแล้วส่วนความสามารถของ Ranger เก้าดาวนะผมทุกคนโอ้โหมี Last Attack ด้วยนะและยังเป็นธาตุแสงอีกด้วยนะครับผมทุกคนระยะโจมตีสามร้อยสี่สิบบอกเลย Ranger ตัวนี้ ผมอยากให้วงการเกมเห็นใจเลเวลน้อยตัวร้ายแบบผมบ้างนะคือผมผมก็เติมไม่น้อยกว่าผู้เล่นระดับสูงหรือว่าผู้เล่นเลเวลสูงๆเท่าไหร่นะผมทุกคนเดี๋ยวโชว์ ruby ก่อนคือ ruby ของ ไอ ดี นี้มีประมาณ แปดหมื่ แปดพันเจ็ดร้อย กว่ารูบี้นะผมทุกคนบอกเลยว่าจะอัปเดตกี่ patch เนี่ยผมก็มีรูบี้พร้อมซัดพร้อมประทัดแทบจะทุกคนระโบแต่ว่าในตอนนี้ผมขอทำการเปิดกาชาไล่บาวตัวนี้ก่อนเลยละกันนะบาวสิทธิ์จอมขมังเวทนะผมทุกคนมันเป็นเรนเจอร์ที่เราเนี่ยต้องเก็บให้ได้ในเดือนนี้นะถ้าเกิดพลาดไปเนี่ยโอ้บอกเลยแย่เลยนะผมทุกคนแล้วส่วนเรนเจอร์ในเดือนนี้เนี่ย มันจะมีเรนเจอร์ธาตุแสงมืดเก่ามาด้วยนะครับผมทุกคนนะเดี๋ยวผมขอทำการเปิดกาชาก่อนเลยละกันเปิด ก็คือในตอนนี้นะผมบอกกับทุกคนก่อนเลยว่าเกมเนี่ยเพิ่งจะเปิดเซิร์ฟได้แค่ไม่กี่สิบนาทีนะผมทุกคนเซิร์ฟเนี่ยอาจจะยังมี bug ยังมีหน่วงอยู่บ้างนะแต่ว่าการ์ดกาชาเนี่ยต้องทำผลงานขั้นดีเยี่ยมให้กับผมแล้วนะเพราะว่าผมเนี่ยไม่อยากจะเจ็บหรือว่าอยากจะกระทบกระเทือนถึงขั้นรูบี้ของผมเลยนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราก็ทำการลุยต่อเลยกันเปิด อุ้ยแม่มดน้อย เดือนนี้ขอเรนเจอร์ฟรีได้ไหม คือตอนนี้หลายคนก็คงจะรู้ดีนะ หลายคนปรับตัวไปเป็นเออผู้เล่นสายฟรีกันนะผมทุกคนแล้วก็เป็นเออแบบเดี๋ยวนี้เทรนเออปั้นไอดีใหม่เนี่ยกำลังมาแรงเลยนะ เพราะผมเองก็แอบปั้นไอดีใหม่อยู่เหมือนกันนะผมทุกคนแต่ว่าพักนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเท่าไหร่นะ บอกเลยว่าการปั้นไอดีใหม่เนี่ยมีโอกาสที่เราจะได้รับเกียร์แปดดาวค่อนข้างเยอะแต่ผมมองว่าเกียร์แปดดาวเนี่ยมันก็เก่งกว่าเกียร์เจ็ดดาวไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะผมทุกคนอาจจะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้นะ แต่ว่าตอนนี้การ์ดกาชากูไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมทุกคนก็คือโอกาสที่เราจะได้รับไอเรนเจอร์ไอบาวตัวนี้ผมขอเช็คก่อนแล้วกันโอ้โหแม่งไม่มีขึ้นบอกด้วยว่ะอ่ะไม่เป็นไรนะผมวัดเลยไม่ต้องรีรอจัดไป แปดหมื่นแปดพัน รูบี้ไม่ได้ให้มันรู้ไปนะผมทุกคนผมเนี่ยนะอยากจะได้ทางด้านไอ้บาวชาละวันมากเลยนะผมทุกคนเปิด เปิด อุ้ย เอาหน่อยเพื่อนเอาหน่อยเอาหน่อยโอเคหูเลดแรปเตอร์ เจ็บว่ะไม่เป็นไรนะครับผมทุกคนเรนเจอร์ตัวที่ผมอยากได้เนี่ยมันมีชื่อร่างอ่าบาวพานจระเข้นะผมทุกคนสำหรับทางด้านล่างเก้าดาว max นะแล้วผมเนี่ยก็จะทำการปั้นเก้าดาว max แน่นอนนะผมทุกคนหลังจากที่ผมเปิดได้มันเปิด เปิด เปิดอุ้ย เอาหน่อยเพื่อนอย่าเล่นงานไอ้กรดิผมเป็นผู้สนับสนุนวงการเกมอย่างเป็นทางการผมหวังว่าวงการเกมไลน์เรนเจอร์จะไม่ทำร้ายผมในคลิปนี้นะเปิด <coughs> หืดขึ้นคอเลยว่ะตอนนี้ไอ้ไม้มานะผมทุกคนโอเคเจมนักเวทบาวตะข่ายเรือเป็ดพเนจรอุ้ย โห เอาเรื่องอยู่นะเก้าร้อยรูบี้ไปแล้วนะครับผมทุกคนในตอนนี้บอกเลยรูราคารูบี้แม่งแพงจัดเลยในตอนนี้แล้วเซิร์ฟแม่งเน่าด้วยนะผมทุกคนผมไม่รู้วงการเกมเอาตัวแม่งใส่ตู้ไปหรือยังนะเพราะตอนนี้เราเปิดกาชามาเนี่ยเรายังไม่ได้เรนเจอร์ตัวใหม่เลยสักตัวเดียวนะครับผมทุกคนโอ้โหเอาแล้วไง <coughs> เปิดไปสี่รอบ บอกเลยเจ็บคอเลยนะคลิปนี้ขอหน่อยขอแบบดีใจแบบอยากกรีดการ์ดวงการเกมสนองไอ้ก่อนหน่อยเปิด เปิด เปิดโอ้โหหน้ากูแม่งมืดจัดเลยตอนนี้เอ้ยดาวินชีก็ตกใจนะผมทุกคนเออมีจริงๆมีเยอะแล้วแหละแต่ว่าผมแค่ตกใจเฉยๆเอาโอเคมากันหน่อยโอ้โหตอนนี้ผมยอมรับเลยว่าเซิร์ฟเกม LINE Rangers มันเป็นไรไม่รู้นะผมทุกคนเฮ้ยแต่ว่ายังไงก็เหอะขอเหอะเอาตัวใส่ตู้มาหน่อยอุ้ยสเลด เอาละจังหวะนี้ คือ แม่งโคตรตึงมือว่ะตอนเนี้ยผมว่าน่าจะเปิดอีกสักสองครั้งเนี่ยแล้วเราไปลุ้นกันในกล่องการันตีดีกว่านะเผื่อจบ job ได้เลยในกล่องการันตีเพราะว่าในรอบนี้เนี่ยผมต้องการเรนเจอร์เพียงแค่ตัวเดียวจาก collabo รอบนี้ไม่ใช่ collabo นะจากเรนเจอร์ในเดือนนี้นะครับผมทุกคนโอ้โหเชื่อแม่งเกมได้เอาเรนเจอร์ใส่ตู้ไปป่าวะคือแม่งมันเป็นเรนเจอร์ตัวใหม่ในเดือนนี้นะแต่ผมเปิดไม่ได้ไม่ได้ตัวไหนเลยนะผมทุกคนหนึ่งในสามตัวเนี้ยเปิดไม่ได้ตัวอะไรเลยจากตู้กาชาแต่ว่าเรามีกล่องการันตีให้ลุ้นอยู่นะครับผมทุกคนเดี๋ยวผมได้ขอจัดการเลยแล้วกันเปิดมาปึ้ง เจ้าชายจระเข้เหรอ แม่งไม่ใช่บาวว่ะ ยอมรับเลยตอนนี้แม่งตึงแล้วตึงมือเปี้ยๆแล้ว คือ เจ้าชายจระเข้แม่งตัวไหนโอ้โหชัดเลยแม่งตัวกระโปงแล้วผมทุกคนเลยแล้วก็ทำการลุยต่อเลยละกันมาตอนนี้เราโดนไป สองพันหนึ่งร้อย รูบี้แบบไม่มีวี่แววว่าจะได้เรนเจอร์ตัวใหม่เลยนะครับผมทุกคนคือเราไปเอาจากกล่องการันตีมาล้วนๆเลยนะในตอนนี้นะ โอ้โหพี่วงการเกมแม่งเล่นงานในกรหนักจัดเลยว่ะคลิปนี้ขอคนละไลค์เป็นกำลังใจให้กรสุดด้วยนะครับผมทุกคนคือแบบเปิดกาชาแล้วโอ้โหรู้สึกเจ็บตัวว่ะคลิปนี้เฮ้ยเอาหน่อยดิเพื่อนโอ้โห โดนอีกนะครับผมทุกคนคือเข้าเนื้อเยอะมากนะคลิปนี้เปิด เปิดเปิดโอ้โหวงการเกมไม่ได้เอาตัวใส่ไม่ได้เอาตัวใส่ไปในตู้เหรอวะ ไม่ได้เรนเจอร์ตัวใหม่จากตู้กาชาเลยนะหรือหรือว่าเดท rate drop มันน้อยก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมทุกคนผมว่านะถ้า สี่พัน รูบี้ผมเปิด สี่พันห้าร้อย รูบี้ผมเปิดไม่ได้เรนเจอร์เลยแม้แต่ตัวเดียวใน collabo รอบนี้ไม่ใช่ใน collabo นั้นในเรนเจอร์ในเดือนนี้เนี่ยผมน่าจะต้องพักนะเพราะผมไม่รู้เลยว่าเกมแม่งเอาตัวใส่ตู้ไปหรือเปล่านะครับผมทุกคนแบบเซิร์ฟแม่งก็ยังเออยังไม่นิ่งอยู่ด้วยนะเพราะว่าเกมเพิ่งเปิดได้แป๊บเดียวมันเวลาเรากดอะไรไปเนี่ยก็ยังมีหมุนนานอยู่นะครับผมทุกคนอะไปกันต่อผมขอการันตีกล่องสองถ้ายังไม่ได้ผมคงต้องไปเปิดเอาในคลิปหน้าแล้วแหละรอตู้ buff มาดีกว่านะผมทุกคนไม่งั้นแม่งจะเจ็บหนักเกินไปว่ะปกติก่อนสุดจะไปสุดทางแต่ดูจากผลประกอบการในการเปิดกาชาตู้นี้นะไม่ได้เรนเจอร์เลยเว้ยแม้แต่ตัวเดียวนะคือเรนเจอร์ของตู้นี้เนี่ยเราไม่ออกเลยเรนเจอร์หน้าซองสามตัวนี้นะแบบเปิดไปแล้วรู้สึกเจ็บตัวมากโอเคไปกันต่อไปสุด โอเค โอ้โห ยังไม่ drop ว่ะ โอ้โหไม่ได้เลยจริงๆนะตอนนี้นะ ก็ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่าผมเปิดไป กี่ ruby แล้วก็จะถึงการันตีกล่องต่อไปหรือยังนะครับผมทุกคนโอเค โอ้โหบอกเลยไอ้บ๊อบในตำนานมาอีกคลิปนี้แม่งเจ็บแบบจุกๆยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมทุกคนถ้าเกิดตีมูลค่า สี่พันห้าร้อย รูบี้เป็นเงินเนี่ยนะมันน่าจะตกประมาณโอ้โหตอนนี้แบบรูบี้เก้าร้อยแปดสิบแปดรูบี้มันตกประมาณเอ่อ พันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมทุกคนถ้าเกิดเติมผ่านเพจก่อนสุดแต่ถ้าเกิดเติมในเกมก็ประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย นะบอกเลยนะผมทุกคนว่าคลิปนี้แม่งเจ็บจัดแต่ไม่เป็นไรขอเหอะกล่องการันตีกล่องนี้ให้ได้เรนเจอร์ทีเปิดวุบปุ้ง เออแม่งจบ job สักที สี่พันห้าร้อย รูบี้ผมบอกเลยมันเหงื่อตกแล้วนี่เป็นแค่การเปิดล่าเรนเจอร์อย่างเดียวนะเกียร์นี่คืออย่าพึ่งไปแย่หลังแตนนะผมทุกคนรอตู้ buff ก่อนเพราะว่าตอนนี้ rate drop มันต่ำมากจริงๆนะคือสังเกตดูผมเปิดกาชาไป สี่พันห้าร้อย รูบี้อ่ะแม่งไม่มีเรนเจอร์หน้าซองออกเลยนะผมทุกคนใครมีรูบี้ไม่ถึง สองพันหนึ่งร้อย รูบี้อย่าเพิ่งไปเสี่ยงอย่าเพิ่งไปเฉียดโดนมันนะเดี๋ยวเจ็บตัวเอาก็สำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนี้กันนะครับ